มี เอฟ ซี หลายคนนะคะ ชอบดูคลิปแต่งงานของอินเดีย แม่ก็ไม่ขัดศรัทธานะคะ ถ้ามีสต็อกก็จะจัดให้บ่อยๆนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ฮอลล์ก็คือสถานที่จัดงานนะคะ ลักษณะเนี่ยจะเป็นสนามกว้างๆ แล้วเขาก็จะเอาทั้งหมดนี้คือเป็นของชั่วคราวทั้งนั้นนะคะ เห็นไหมคะ เป็นลักษณะสนามอย่างกับสนามฟุตบอลเลย แล้วก็เอาผ้ามาขึงกางด้วยไม้ไผ่นะคะ แบบนี้ ตรงส่วนที่เป็นโล่งก็โล่ง อันนี้เป็นแบบเปิดนะคะ งานแต่งงานเนี่ย แล้วแต่เจ้าของเลยนะคะ แล้วแต่เจ้าภาพเลยว่า เจ้าภาพนี่หมายถึงฝ่ายเจ้าสาวนะคะ ว่าเขาจะรังสรรค์ออกมายังไง จะเอาซุ้มของเจ้าสาวสวยขนาดไหน จะแห่ยังไง โอ้ แล้วแต่เลยนะคะ ไอ ไอที่แบบแห่ใส่เสลี่ยงแม่ก็เคยพาไปดูแล้วใช่ไหมคะ แต่อันนี้เขาไม่แห่นะคะ เขาจะเป็นแบบใช้ซุ้มดอกไม้เอา แต่ก็หนักเหมือนกันซุ้มอันนั้นอะไปลองยกดูมาแล้ว หนักใช้ได้ มีหน้าต้องถือหลายคน เจ้าสาวเขาก็จะเยื้องย่างลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่าชุดมันหนัก ชุดเนี่ยประดับประดาติดเพชรติดเพชรปลอมเนี่ยนะ หนักมากหลายกิโลนะคะ อ่ะ มาแล้ว ค่อยๆเคลื่อน ค่อยๆเคลื่อน แหม หาช่องถ่ายรูปค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็อยากจะถ่าย เขาก็บังกัน เราก็ต้องซอกแซกสักหน่อยนึงบรรดาญาติเจ้าสาวนะคะ เป็นคนถือซุ้ม ทั้งพี่น้องเขาลูกพี่ เจ้าสาวเป็น เอ่อ ลูกสาวคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเหล่าสาวๆที่มาแบกซุ้มให้ก็คือจะเป็นลูกพี่ลูกน้องทั้งนั้น แม่เจ้าสาวนะคะ ชุดสีแดงเนี่ย ค่อยๆเดินค่ะ ค่อยๆเดิน เดินเร็วก็ไม่ได้เดี๋ยวสะดุด อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมต้องค่อยๆเดิน แม่ก็ว่าไปเนาะ พอมาถึงเวทีแล้ว ลำบากอีกตอนขึ้นบันได
दोनों की आंखों में झलकती हुई सिर्फ दोनों की
เข้าไปถ่ายใกล้ไม่ได้เลยเนี่ย เพราะว่าติดสายไฟระยงระยาง เอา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 ค่อยๆเดินนะลูก อืม
तालियों से एक बार हम स्वागत करेंगे तुषार।
เดี๋ยวเราจะซอกแซกเข้าไปข้างในสักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายข้างหน้านิดนึง แม่เป็นช่างกล้องเองนะคะ
वो क्या ऐतिहासिक पल है, कम ऑन, इसके लिए तालियां तो बनती है।
จะพิธีรีตองนิดนึง ก็ต้องต้องรอให้พิธีกรเขาประกาศนะคะ บ่าวสาวก็ยืนรอกันไปค่ะ กว่าจะได้คล้องมาลัย เป็นประเพณีเขานะคะ บางเจ้า บางบ้านเนี่ย บอกว่าบางเจ้า บางบ้านเนี่ยนะคะ เขาก็จะแบบว่าค่อนข้างจะลีลาสักหน่อยนึงในการคล้องมาลัย คือไม่ยอมให้คล้องง่ายๆ เล่นกันว่างั้นเถอะ แต่บางเจ้าก็คล้องๆกันไปให้มันจบๆ เพราะว่าพิธีแต่งงานมันไม่ได้มีแค่นี้นะคะ มีมากกว่านี้ คือ คืออันนี้ถือว่าจบ แต่ว่าใน ritual ของ ของ เอ่อ ตามศาสนาของเขานะคะ ก็จะต้องมีการ เอ่อ แต่งงานตอนกลางคืนต่ออีก คือไม่ได้นอนทั้งคืนนะคะ อันนี้เป็นพิธีการที่เหมือนจะแบบว่า เออ แขกเหรื่อมา เป็นสักขีพยานในการคล้องมาลัย จบ ญาติไม่สนิท ก็คือแขกเหรื่อที่ไม่สนิท คือแขกทั่วๆไปนะคะ กินข้าวแล้วกลับบ้านได้ อะไรประมาณนี้ ส่วนญาติอยู่ต่อนะคะ ห้ามนอน อืม ฉันเกลียด น้ำแข็งแห้งจริงๆ บังหมดเลย ดู มองไม่เห็นเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหามุมใหม่ก่อน ทั้ง dry ice ทั้งพลุ อ่า ได้ช่องละ เดินเข้ามาข้างในอีกหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็จะตามน้องแซมนะคะ ไปหาของกินค่ะ เขาแต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว ช่างเขา ปล่อยให้เขาไปทำพิธีกันต่อนะคะ แขกเหรื่อมาหาของกินกันดีกว่า ของกินก็หลากหลายมากนะคะ รอบสนามเนี่ยจะประกอบไปด้วยเคาน์เตอร์ที่มีของกินหลายอย่างมาก ทั้งโดซ่า ทั้งชาร์ต อะไรแต่เยอะมากเลยอะ แบบต้องรีบเดินเนี่ย ติ๊กกี้ชาร์ตนะคะ นี่เป็นของกินเล่น อ่า เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ เราจะเจอของกินจริง ของกินเล่นนี่แบบเยอะมาก ให้กินรองท้องกันก่อน เพราะว่า เวลาจะค่อนข้าง ใช้เวลานานนะคะ จาก งาน คล้องมาลัยจนมาถึง ระบำของโอริซา ก็จะใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นเนี่ยแขกจะเดินวนกินกันหลายรอบนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เขาจะแต่งงานกันต่อตรงนี้ เราก็จะปล่อยเขาเตรียมงานกันไปนะคะ เพราะแม่เคยดูมาแล้วแม่หลับคา งานแต่ง <laughs> ทำไงได้มันไม่ชินนะคะ แต่งอะไรกันทั้งคืน ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ผลไม้ อยากกินอะไรกินโลดค่ะ ตักได้เลย นี่ก็จะเป็นพวกซุปนะคะ แล้วก็จานหลัก ผักสลัด จานหลักจะเริ่มเราจะเห็นกองจานใบใหญ่ๆ เป็นกองวางไว้เนี่ยคือจานหลักจะเริ่มแล้วนะคะ เดินไป เดินรอบสนามเลยอ่ะ อาหารก็เนี่ยค่ะ วาไรตี้มาก ปนีซับจี้ เวจเตเบิล แกงถั่ว ปลาลักสีเขียว สีเขียวๆก็คือป่วยเล้งนะคะ เนี่ย มีหลายอย่างมากเลย เราไม่จำเป็นต้องกินทุกอย่างก็ได้นะคะ กินเอาเท่าที่เราต้องการ ก็พอ เอาเท่าท้องเราไหว ไม่งั้นท้องจะแตกได้ ทั้งมีทั้งนาน มีทั้งข้าว เอาส่องไป ส่องไป สีขาวๆคือโยเกิร์ตนะคะ จาเลบี้ อ่า งานแต่งนี้ต้องมีจาเลบี้แน่นอน ต่อด้วยขนมหวาน ไอศครีม ตบตูดนะคะ พอก่อน